ไปดูนายกนะคะ ไปดูนายกกันว่านายกเนี่ยใส่ใจแก้ไขปัญหานี้อย่างไรบ้างนะ ในการประชุม ที่จังหวัดพะเยาเนี่ยนะคะ นายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็มีการสั่งการนะ คุณชัยวัชรงค์โฆษกของรัฐบาลก็บอกว่านายกเศรษฐาเนี่ยก็มีการสั่งการในการประชุมครม.นอกสถานที่ มีข้อสั่งการเรื่องมาตรการห้ามนำเข้าข้าวโพดจากประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อแก้ไขปัญหา PM 2.5 ตามที่ได้เคยมีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดมาตรการลดหรือห้ามนำเข้าสินค้าเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้าน ที่พิสูจน์ได้ว่ามีกระบวนการผลิตที่เกี่ยวข้องกับการเผา นะคะ ก็เลยมีการสั่งการไปว่าให้ดำเนินการอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ปรากฏว่า คือนายกอาจจะ ใช้คำว่าอะไรดีอะ อาจจะหลงลืมไปว่าในข้อสั่งการของนายกเนี่ย
อืม
บางครั้งหลายอย่างมันก็ทำได้ บางครั้งมันก็ทำไม่ได้ด้วยเงื่อนไข นะคะ มันมีประเด็นอย่างนี้ พอหลังจากที่นายกเนี่ยสั่งการนะคะ เรื่องของการแบบห้ามนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากประเทศเพื่อนบ้านนะ อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะคะ อะไรอ่ะ จะต้องมีกระบวนการในการพิสูจน์โดยใช้ดาวเทียมดูพิกัดการปลูกด้วยว่าข้าวโพดเนี้ยมาจากพื้นที่ที่มีการเผาหรือไม่ ถ้าใช่เนี่ยก็ห้ามนำเข้า
อืม
แต่ปรากฏว่าคุณนภินทรศรีสันพานิชบรรยากาศในห้องประชุมนะคะ เขามีการรายงาน อินไซต์ บรรยากาศในห้องประชุมเนี่ยปรากฏว่าหลังจากที่นายกสั่งการแบบนี้ คุณนภินทรศรีสันพางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งกำกับดูแลกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ คัดค้านคำสั่งของนายกทันทีค่ะ นะ บอกว่าเราทำแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าเราติดข้อกำหนดอยู่
อืม
นะ มันติดข้อกำหนดเรื่อง WTO อ่ะ ถ้าสั่งการแบบนี้ปุ๊บเนี่ย
องค์การค้าโลก
มันจะไปขัดกับระเบียบขององค์การการค้าโลก เพราะถ้าประเทศไทยปฏิบัติกับประเทศคู่ค้ายังไง
อืม
เราก็ต้องปฏิบัติกับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดในประเทศเช่นเดียวกัน จึงไม่สามารถดำเนินการตามข้อนายกที่สั่งการได้ทันที
อืม
จนกว่าพรบอากาศสะอาด จะผ่านนะคะ ซึ่งคาดว่าภายในปีนี้แหละ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตามคำสั่งของนายกอันนี้ก็คือทำมิได้ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงอย่างที่รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ว่าแหละเพราะเขาดูแลกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศว่าต้องเข้าใจเรื่องกติกาสากล นะประเด็นคือถ้าเราไปออกกติกาแบบนี้กับ สินค้าจากประเทศอื่น แต่บ้านเราไม่เป็นไร อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า
ว่าเรายังทำอยู่อย่างนี้ไม่ได้
เป็นใช้เป็นการกีดกันทางการค้าซึ่งเราเป็นสมาชิก WTO หรือว่า องค์การการค้าโลกเนี่ย ผิดกติกา นะเราโดนร้อง
อืม
ยับเยินเลยนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่ทำให้เห็นว่า
ค่ะ
คุณเศรษฐาเนี่ยท่าน ผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะท่านก่อนจะ พูดเรื่องแบบนี้อันนี้เป็นเรื่องระดับนโยบายเนี่ยได้ปรึกษาทีมที่ปรึกษานายก เป็นยังไงอะไรเงี้ยบอกท่านหรือเปล่า นะเพราะสิ่งที่รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์บอกเนี่ยอันนี้คือเรื่องที่ต้องบอกเพราะว่า ดีที่ค้านนะไม่ทุกคนไม่เอออไปด้วยนะไม่งั้นออกไปปุ๊บเนี่ยโอ้เรื่องใหญ่เลยนะ
อืม อืม
อ้าว
อืม
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในที่ประชุมนะทีนี้เนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ย ที่ประชุมเนี่ย มีอีกโครงการหนึ่งคุณนันทิยาอ๋อเดี๋ยวต้องไปเคารพธงชาติกันก่อนเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องพูดยาวเรื่องโคแสนล้าน
อ๋อ
โคแสนล้านนี่เป็นโครงการที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยโอ้โหแกหมายมั่นปั้นมือมาก นะ ไอ้เรื่องคุณสมศักดิ์กับเรื่องโคเรื่องวัวเนี่ยแกเอาจริงเอาจังมากเลยสมัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรในยุครัฐบาล ไทยรักไทยนะ ไทยรักไทยหรือรัฐบาลยิ่งลักษณ์ผมจำได้ไม่ถนัดน่าจะเป็นไทยรักไทย แกก็พยายามผลักดันโครงการโคล้านตัว นะโคล้านตัวแกมีเชี่ยวชาญเรื่องโคเรื่องวัวนี่เยอะแยะมากรอบนี้มาโคแสนล้านนะเมื่อวานนี้ สมหวังดั่งใจปองแล้ว นะ สมหวังดั่งใจปองเลยนะไอ้โคแสนล้านเนี่ยนะ
<laughs> เอออ่ะในอีกเหลือเวลาอีก2นาทีไหนๆก็ <clears throat> เราก็ไปเรื่องเล็กๆน้อยๆกันแล้วกันนะคะ1นาทีสุดท้ายก่อนจะไปเคารพธงชาติกันกรณีเรื่องของฝุ่น กรณีของคุณคำผกาที่คนออกมาบอกว่า
อืม
แม้ที่เมื่อก่อนเนี่ยพอเขาไม่ประกาศไอ้เขตภัยพิบัติเนี่ย ก็ไปแซะเขานะบอกว่ากลัวนักท่องเที่ยวลดไม่ยอมประกาศเขตภัยพิบัติแก้ปัญหาคราวนี้ลดจริงฝุ่นซ่อนไม่ได้อย่างนั้นอย่างคือแบบอดีตเป็นอีกแบบนึงแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยก็เปลี่ยนไป
อ่า
แต่ล่าสุดพอมีคนไปหยิบเอาอดีตมาคุณคำผกานะคะก็เลยทวีตข้อความบอกว่า ก็คนเรามันมีพัฒนาการไหมคะ เพราะคนเรามีพัฒนาการในการเรียนรู้และก็รับข้อมูลใหม่ๆปี
โอ้โฮ
2019 แขกไม่มีความรู้เกี่ยวกับการประกาศภัยพิบัติจึงเขียนแบบนั้นปีนี้ได้ข้อมูลใหม่ก็เปลี่ยนความคิดได้ไม่เห็นมีอะไรแปลกเลยคนที่ยึดมั่นในความเชื่อเดิมๆที่ผิดๆไม่ยอมเปิดรับข้อมูลใหม่ๆสุดท้ายที่อยู่กับอีโก้และกลายเป็นความดักดานน่าสงสารนะคะ นี่คุณแขกก็ออกมา
โอ้โฮนี่ คุณแขกเนี่ยเขาเก่งมากนะ คือถ้าเป็นนักมวยเนี่ยเขาเรียกแบบ Best Boxer เลยนะโอ้หลบฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับ <chuckles> ไปได้เรื่อยๆอะนะปลาไหลใส่สเก็ตเลยแบบนี้นะ
<chuckles>